ไฟชอบโชว์ค่ะ โชว์ผิวใต้วงแขน เพราะมั่นใจว่าใต้วงแขนกระจ่างใสแน่นอน เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะไฟใช้ตัวนี้ ชีนีพลัสครีมบำรุงผิวใต้วงแขน ใช้ทาใต้วงแขนเป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้ยังสามารถทาขาหนีบ เข่า ข้อศอก ก้น หรือทาลดกลิ่นตัวได้ด้วยนะ ใช้ไปแล้วจะช่วยให้ผิวใต้วงแขนกระจ่างใสไม่มีดำด้าน ช่วยลดตุ่มหนังไก่ ลดเหงื่อในระหว่างวัน ลดกลิ่นอับชื้น หรือใครที่อยากเปลี่ยนผิวดำด้านให้กลับมากระจ่างใสต้องลองเลย ครีมชีนีพลัสหลอดเนี้ยสามารถใช้ทาแทนโรลออนได้เลยนะ ช่วยลดกลิ่นตัวได้ดีมากๆ ระงับกลิ่นกายได้ 24 ชั่วโมงเลย ผิวจะดูเนียนนุ่มขึ้นกระจ่างใสขึ้น เขาอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ จากอะโลเวล่าและแตงกวา ช่วยเสริมให้ผิวดูสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติ และสามารถใช้แทนน้ำหอมได้ด้วย หลอดเดียวช่วยได้หลายอย่างประโยชน์เยอะคุ้มมากๆ ใครนะคะ ที่อยากมีผิวใต้วงแขนกระจ่างใสแบบเนี้ย รีบไปซื้อมาใช้กันเลยค่ะทุกคน